จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโต วิมุตโตมา
ที ภวันตุเต
ไม่หมดเที่ยคุณวิยักษ์ครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อันตรายมาก อันนี้เทียมมาแล้วโดนกัน เดี๋ยวพี่เมฆสูง พี่เมฆดูพระคุณฟ้า
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ ช่วยกันใส่ดิครับ
แน่นอนแล้วแน่นอนแน่นอนแล้ว
รุดมาดิ ไม่ไม่เอาเลยเลย อันนี้อันนี้อย่างหมดแล้ว เก็บของ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
เด็กด้วยนะลูกเดี๋ยวเราไปเข้าค่าย
พวกเราก็แข็งแรงครับ